ค่ะก็วันนี้นะคะได้รับมอบหมายนะให้มาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของกลยุทธ์การโพสโซเชียลมีเดียนะคะเท้าความถึงอาทิตย์ที่แล้วนิดนึงอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีพูดถึง 4 หัวข้อหลักๆนะคะในการที่จะสร้างตัวตนในโซเชียลมีเดียเนาะก็ไปลองทำกันตามกันดูนะคะไม่ว่าจะเป็นการ create content นะคะการทำตัวตนให้ชัดเจนใช่ไหมคะแล้วก็ความสม่ำเสมอในการโพสต์แล้วก็การเลือกสื่อนะคะส่วนวันนี้เนี่ยจะมาในหัวข้อเรื่องของโพสให้ปังเนี่ยจะเลือกมาแค่1เทคนิคเท่านั้นเองนะคะเพื่อให้ทุกคนไปลองใช้กันดูนะคะเดี๋ยวขอ share screen นิดนึงเนาะก็เทคนิคในวันนี้นะคะหลายๆคนอาจจะยังงงอยู่แล้วก็ไม่เข้าใจนะคะวันนี้มาดูทิปกันดีกว่าว่าทิปที่จะทำให้การโพสโซเชียลมีเดียของเราเนี่ยดูดีขึ้นหรือว่า มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยวันนี้จะนำเสนออันนี้คือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะหลายๆคนอาจจะงงเนาะว่ามันเกี่ยวอะไรนะคะเราเจอกันตั้งแต่สมัยอยู่ในโทรศัพท์ใช่ไหมคะและในโซเชียลมีเดียเนี่ยคนก็เอามาใช้กันเยอะมากเลยอันนี้นะคะเขาเรียกกันว่าแฮชแท็กนะคะแฮชแท็กเนี่ยจะเป็น ตัวที่เป็นเหมือน keyword นะคะให้เราสามารถค้นหาได้ในโซเชียลมีเดียหลายคนงงว่าติดแฮชแท็กให้หน่อยนะติดแฮชแท็กด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาให้ดูกันนะคะ เวลาเราโพสโซเชียลมีเดียนะคะจริงๆแฮชแท็กเนี่ยมันใช้อยู่ในหลายๆแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Twitter นะคะเป็น Facebook แล้วก็เป็น Instagram ใช่ไหมคะ YouTube เองก็เล่นนะคะ TikTok ก็มีแฮชแท็กเหมือนกันนะคะเวลาเราโพสข้อมูลลงไปเนี่ยเราก็จะโพสคอนเทนต์อะไรก็ได้นะคะแล้วคนมักจะตบท้ายด้วยแฮชแท็กอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นคำพูดติดๆกันนะคะพอเราพิมพ์คำพูดติดๆกันแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะใน Facebook เนี่ย ในมือถือเนาะมันก็จะขึ้นเป็นตัวหนาสีดำแต่ถ้าใน Instagram ใช่ไหมคะมันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะแล้วก็ถ้าเป็นในมือถือเนาะ ในคอมพิวเตอร์นะคะ Facebook มันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินด้วยนะคะถ้าเราลองคลิกเข้าไปใน Hashtag ดูเนี่ยเราก็จะไปเจอคอมเมนต์คนอื่นที่ติด Hashtag เหมือนกับเรานะคะอันนี้เราเรียกว่า Hashtag เนาะและการติด Hashtag นี้มันมีประโยชน์ยังไงนะคะ แฮชแท็กมันเปรียบเสมือน keyword เมื่อกี้บัวพูดไปแล้วเนาะมันเป็นเหมือนคำค้นหาค่ะอันนี้คือเปรียบเทียบง่ายๆนะคะเช่นสมมติว่าบัวติดแฮชแท็กลดน้ำหนักเนี่ยค่ะเวลาคนที่ไปค้นหาคำว่าลดน้ำหนักอะค่ะเขาก็จะสามารถค้นเจอโพสต์ของเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยการติดแฮชแท็กหมายความว่ามันทำให้โพสต์ของเราเนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มคน กลุ่มเพื่อนที่อาจจะไม่ได้รู้จักเรามาก่อนนะแต่มีความสนใจในเรื่องนั้นนะคะหรือว่าสนใจในกิจกรรมเดียวกันอยู่สถานที่เดียวกันเช่นอาจจะไปงานแต่งคนนี้นะแล้วคนนี้มีงานแต่งแล้วก็ติดแฮชแท็กไว้เราก็สามารถเข้าไปดูได้ว่าอ๋อเนี่ยคนนี้ไงอยู่ในงานแต่งนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นอีเวนต์เหมือนที่เมื่อกี้รูปแรกใน Facebook เนาะเช่นแคมเปญแบบสวยของ Her Studio ใช่ไหมคะสวยสู้โควิดร้านปิดก็สวยได้อย่างเงี้ยเราก็สามารถจิ้มไปดูในแฮชแท็กว่าเฮ้ยมีใครมาลงคอมเมนต์โพสต์อันนี้บ้างนะคะอันนี้สามารถใช้เป็น keyword ในการค้นหาในโซเชียลมีเดียได้นะคะอ่ะต่อมาเนี่ยในแฮชแท็กเนี่ยมันส่งผลต่อแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะวันนี้บัวยกมาแค่3แพลตฟอร์มเท่านั้นเองนะคะในโซเชียลมีเดียเนาะอันแรกเลยเนี่ยจะเป็น Instagram นะคะซึ่งใน Instagram เนี่ยเป็นอะไรที่ นิยมใช้แฮชแท็กมากที่สุดนะคะและดูเหมือนจะมีประสิทธิภาพมากที่สุดในเรื่องของการทำการตลาดด้วยนะคะ แฮชแท็กใน Instagram เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดเยอะนะคะแต่ใน Instagram เนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากที่สุดคนจะแฮชแท็กเป็นข้อความเป็นสินค้าเป็นอะไรก็ได้นะคะมันส่งผลต่อการขายมากนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมมากที่สุดในเรื่องของการใช้แฮชแท็กเนาะต่อมาเนี่ยอันที่2ที่เป็นรูปนกนะคะอันนี้จะเป็น Twitter ใช่ไหมคะ Twitter เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแค่คำพูดที่พิมพ์ลงไปแล้วก็ติดแฮชแท็กซึ่งจริงๆเนี่ยแฮชแท็กเนี่ยเป็นต้นกำเนิดมาจาก Twitter เลยนะคะซึ่งใน Twitter เนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลต่อการขายสักเท่าไหร่แต่มักจะเป็นใช้ในเรื่องของหัวข้อ topic ที่กำลังเป็นที่สนใจนะคะหลายๆคนอาจจะได้ยินแบบแฮชแท็กฟ้ารักพ่อมีใครเคยได้ยินไหมคะ คุ้นไหม ตอนเลือกตั้งเนาะนานมาแล้วใช่ไหมคะ ไอ้แฮชแท็กนี้นะคะก็เกิดจาก Twitter นั่นแหละแล้วเราสามารถเข้าไปดูว่าเฮ้ย topic เนี้ยถ้ามีคนพูดถึงไป retweet เยอะๆนะคะเราสามารถเข้าไปดูความเห็นของคนแต่ละคนได้นะคะอันนี้ก็คือเป็นแฮชแท็กใน Twitter ส่วนใหญ่จะเป็น topic เป็นหัวข้อที่ต้องการที่จะพูดนะคะต่อมาใน Facebook เนี่ย Facebook เนี่ยมันจะไม่ได้ส่งผลเหมือน IG หรือ Twitter นะคะแต่ Facebook เนี่ยส่วนใหญ่เวลาคนแฮชแท็กเนี่ยมันจะแฮชแท็กเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรืออาจจะเป็นspecific event นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เฉพาะเจาะจงที่เราต้องการที่จะรู้ว่ามีใครมาร่วมในเหตุการณ์นี้กับเราบ้างนะคะอันนี้ที่ส่งผลใน Facebook เนาะดังนั้นเนี่ยไอตัว hashtag เนี่ยค่ะ ก็ลองเอาเดี๋ยววันนี้โบจะยกตัวอย่างใน Instagram ที่มัน work เนาะก็ใน Instagram นะคะที่เห็นโบโพสต์รูปนี้ไปโบก็แบบลดน้ำหนักไม่ต้องเครียดนะคะแล้วก็ #bodyloverrm ใช่ไหมคะอันนั้นมันคือเป็นเหมือน แคมเปญที่ Roadmap จัดขึ้นใช่ไหมคะ Roadmap to Success นะคะ Transfit Lab อย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือ hashtag ส่วนตัวของกลุ่มใช่ไหมคะเราสามารถเข้าไปดูได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ hashtag ลดน้ำหนักอ่ะการ hashtag ลดน้ำหนักเนี่ยมันเป็นวงกว้างใช่ไหมคะแล้วมันช่วยอะไรนะคะเวลาสมมติว่าถ้าเราจิ้มไปดูใน hashtag ลดน้ำหนักนะคะคลิกเข้าไปดูใน Instagram ปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเลยว่าโอ๊ยเนี่ยใน hashtag ลดน้ำหนักเห็นไหมคะคนที่ติด hashtag ลดน้ำหนักเนี่ยมันจะเห็นโพสต์ของทุกคนลงมาไล่ลงมาเลยนะคะแล้วมีคนโพสต์แฮชแท็กเนี่ยนี้แฮชแท็กลดน้ำหนักเนี่ยต้อง 4.6 ล้านคนแปลว่าคนสนใจลดน้ำหนักเยอะใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะเพิ่มโอกาสการเข้าถึง คนที่สนใจลดน้ำหนักให้มาเจอรูปหรือเจอโพสต์ของเราได้นะคะ ทีนี้เนี่ยนอกเหนือจากนี้นะคะใน Instagram เนี่ยมันการโพสต์แฮชแท็กเนี่ยมันช่วยในเรื่องของระบบ Search Engine ด้วยนะคะเวลาคนที่จะค้นหาคำว่าลดน้ำหนักใน Instagram อย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้เจอแค่บุคคลที่เป็นแบบรับเทรนลดน้ำหนักแต่มันสามารถเจอแฮชแท็กอันนี้นะอันนี้โบ search ลดน้ำหนักใช่ไหมคะนอกเหนือมันจะขึ้นบุคคลร้านค้าที่เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักแล้วเนี่ยมันยังขึ้นแฮชแท็กให้ด้วยดังนั้นเวลาคนสนใจเนี่ยเขาสามารถไปกดตึ้งดูแฮชแท็กได้ว่าเฮ้ยมีใครมีอะไรน่าสนใจในแฮชแท็กลดน้ำหนักหรือเปล่านะคะนอกเหนือจากนั้นนะคะฟีเจอร์ใหม่ของInstagram นะคะเขายังสามารถที่จะ follow hashtag ได้ด้วยนะเมื่อก่อนเราอาจจะ follow ได้แต่บุคคลใช่ไหมคะใน Instagram เนาะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถ follow hashtag ลดน้ำหนักได้ดังนั้นเนี่ยพอกด follow hashtag ลดน้ำหนักปึ้งเนี่ยใครที่ติด hashtag ลดน้ำหนักถึงแม้ไม่ได้เป็นเพื่อนเรานะคะแต่เรา follow ลดน้ำหนักไว้มันก็จะมีหน้าโพสต์ของเขาว่าเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมานะคะหมายความว่าการทำแบบนี้นะคะมันจะช่วยเพิ่มโอกาสให้คนที่สนใจในเรื่องการลดน้ำหนักเห็นโพสต์เรานะคะ แต่ ที่สำคัญเลยนะคะการติดแฮชแท็กนะคะต้องทำให้ข้อความของเรานะคะหรือโพสต์นั้นๆนะคะเปิดเป็น Public นะคะก็คือเป็นสาธารณะนะคะถ้าเราปิด Instagram ไว้เป็น private คนก็จะไม่เห็นอยู่ดีนะคะรวมถึง Facebook ด้วยนะคะ Facebook เราไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดทุกโพสต์ถ้าโพสต์ไหนเราอยากให้เป็นสาธารณะเราก็ค่อยไปคลิกโพสต์นั้นให้กลายเป็นสาธารณะนะคะดังนั้นการใช้แฮชแท็กก็จะส่งผลต่อการให้คนอื่นเห็นนะคะ ต่อมาประโยชน์ของแฮชแท็กนะคะมีอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเพิ่มโอกาสทำให้คนอื่นเนี่ยที่สนใจในเรื่องเดียวกับเราอะได้มีโอกาสเข้าถึงโพสต์ของเราได้มากขึ้นเนาะเช่นแบบ เราอาจจะโพสต์ body key แล้วก็แฮชแท็กอาหารคลีนเวลาคนที่แบบอยากหาไอเดียเกี่ยวกับการกินอาหารคลีนหรือว่าอยากจะซื้ออาหารคลีนกินเนี่ยเขาก็อาจจะไปค้นหาในอินสตาแกรมว่าโอเคขออาหารคลีนใช่ไหมคะพออาหารคลีนปุ๊บเนี่ยเขาก็อาจจะเห็นโพสต์ของเราอยู่ในนั้นก็ทำให้อาจจะเพิ่มช่องทางให้คนเข้ามาติดต่อเราได้มากขึ้นนะคะบางคนบอกว่าอ้าวแล้วเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเล่น Instagram เองจะทำยังไงในเมื่อแบบยอดไลค์ยังไม่เยอะยอด follower ยังไม่เยอะนะคะนี่แหละการติด hashtag ที่คนใช้เยอะๆนี่แหละค่ะจะเพิ่มโอกาสจำนวนผู้ติดตามของเรานะคะให้มากขึ้นนะคะถ้าเราทำหน้ารูป IG ให้สวยนะคะทำข้อมูลให้มันดูมีประโยชน์นะคะเขาเห็นปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้น่าติดตามเขาก็จะเข้ามาติดตามเรานะคะจากการที่อาจจะไม่ได้เป็นเพื่อนกันแต่ติดตามมาจากแฮชแท็กก็เป็นได้นะคะแล้วต่อมาเนี่ยอันที่3เนี่ยก็คือสามารถเพิ่มจำนวนไลค์ให้กับรูปของเราได้ยอดกดไลค์ตึ้งๆเนี่ยนะคะเพราะว่า ที่เมื่อกี้บัวบอกเนาะว่าคนเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ตามไม่ได้เป็น follower เรานะคะแต่เขา follow hashtag มาใช่ไหมคะแต่เขาเห็นรูปเราเนี่ยเขาก็มีโอกาสกดไลค์ให้เราได้นะคะโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนของเรานะคะต่อมาอันที่4เลยแน่นอนว่าถ้าเพิ่มโอกาสการมองเห็นเพิ่มจำนวน follower ได้แล้วเนี่ยมันก็จะสามารถช่วยสร้างโอกาสนะคะในการทำการตลาดหรือทำให้เราขายสินค้าอันนั้นได้ง่ายมากขึ้นนะคะนี่คือประโยชน์ของ hashtag นะคะ อ่ะแล้วเราจะทำแฮชแท็กยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยเนี่ยแฮชแท็กนะคะ เราก็พิมพ์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องพิมพ์ข้อความติดกันนะคะ ต้องติดกันเท่านั้นนะคะ เช่นถ้าโบแฮชแท็กอาหารคลีนโบก็ต้องติดอาหารกับคลีนติดกันนะคะ หรือว่าอาหารคลีนเพื่อสุขภาพยาวแบบนี้แต่ติดกัน ก็จะนับเป็นแฮชแท็กเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นอาหารแล้วก็เว้นวรรคคลีนคำว่า clean จะไม่ได้ถือว่าเป็นแฮชแท็กแล้วนะคะแฮชแท็กจะติดแค่กับคำว่าอาหารเท่านั้นนะคะ ดังนั้นการทำแฮชแท็กทำเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แล้วก็พิมพ์ข้อความติดกันยาวเลยห้ามเว้นวรรคเด็ดขาดนะคะ แต่ว่าจะทำตัวใหญ่ตัวเล็กอย่างเงี้ยได้ไม่มีปัญหาค่ะ ต่อมาเนี่ยอันที่2เลยเนี่ยคำที่ใช้ในแฮชแท็กนะคะ ถ้าเราต้องการให้คนเข้าถึงเยอะใช่ไหมคะ เราก็อาจจะต้องใช้คำที่เป็นคำทั่วไปที่เข้าใจง่ายนะคะ ที่คนแบบ เราให้คิดอย่างนี้ว่า เวลาเราต้องการที่อยากหาข้อมูลเรื่องของ อาหารเพื่อสุขภาพอะเราจะพิมพ์ Google ว่าอะไร เราคงไม่พิมพ์ว่าแบบ Nutrilite by Body Key อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเอ้ย Body Key by Nutrilite มันก็ยาวใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็อาจจะแค่พิมพ์แค่ว่า Nutrilite หรืออาจจะพิมพ์แค่ว่า Body Key อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอา keyword อันนั้นแหละมาแปะเป็นแฮชแท็กของเรานะคะอ่ะแต่ว่าอันนี้คือใช้สำหรับแบบทั่วไปเนาะกระจายใหญ่ๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะใช้แฮชแท็กเพื่อเป็นแบบ specific เลยเนี่ยก็คือเฉพาะเจาะจงเลยอยากให้แฮชแท็กอันนี้มันเกิดขึ้นเฉพาะของเราจะเห็นแค่รูปของเราอะเราก็ต้องอาจไปคิดแฮชแท็กอะไรที่มันแปลกๆหรืออาจจะใช้ชื่อยาวๆแปลกๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะกลายเป็นแฮชแท็กส่วนตัวของเรานะคะอ่ะต่อมานะคะ ก็อันที่3เลยเนี่ยแฮชแท็กแน่นอนบางคนเนี่ยไปติดแฮชแท็กมั่วนะคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับรูปที่ลงเลย ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสิ่งที่เราทำอยู่ในขณะนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ เวลาคนกดเข้ามาดูมันก็จะเกิดความแบบไม่น่าสนใจ เขาจะไลค์แบบผ่านรูปของเราไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยแฮชแท็กที่ดีนะคะ ก็คือควรที่จะสื่อถึงธุรกิจหรือกิจกรรมที่เรากำลังทำอยู่ในรูปนั้นๆนะ ในรูปนั้นๆที่เราติดนะคะ มันก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะคะ อันนี้คือการใช้แฮชแท็กนะคะ วันนี้ทิปง่ายๆเองนะคะ เกี่ยวกับเรื่องแฮชแท็กให้ทุกคนไปลองใช้ดูนะคะแฮชแท็กใน Instagram Facebook นะคะ แล้วก็ Twitter นะคะค่ะ แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ